ส่วนมากดึงรถพวกรถเก๋งรถกระบะแล้วพวกรถเบนซ์รถบียนต์นี้จะไม่ไม่เจาะตัวถังรถยนต์ครับ
ดิบนะครับไม่จำเป็นต้องมีที่ตัวถังกำลังยืดออก ทีละนิดละนิดละนิดนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปนี้ และเช่นเคยนะครับฝากท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามากันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานอู่เอเซียเชียงรายของเรานะครับ ได้สรรสร้างผลงานให้ทุกท่านได้มารับชมกันอย่างต่อเนื่อง ครับและวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำหรือนำเสนอก็คือเครื่องดึงคัสซีที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับ รถที่เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหรือว่าคว่ำมาในระดับปานกลางหรือระดับหนักนั้น โดยส่วนมากนะครับชัดชัดซีรถเนี่ยจะเกิดการโค้งงอและเกิดการบิดตัวเสียหาย เป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ตัวเครื่องดึงชัดซีตัวตัวนี้นะครับก็จะเปรียบเสมือนเครื่องทุ่นแรงของเราในการดึงหรือว่าการกลับสภาพ ชัดซีให้มีความเป็นมาตรฐานดังเดิม เหมือนตอนออกห้างหรือตอนออกโรงงานเลยนะครับ ครับและในตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับลองไปชมด้วยกันว่าการทำงานของระบบเครื่องดึงตัวถังชัดซีนะครับเป็นยังไงแล้วลองไปดูระบบการทำงานเล็กๆน้อยๆของช่างอู่เอเซียเชียงรายนะครับ ครับสำหรับเครื่องดึงชัดซีที่เราเลือกใช้เนี่ยครับน่าจะมีเพียงหนึ่งเดียวในจังหวัดเชียงราย ที่เรานำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาโดยตรงกับสำหรับเครื่องดึงชัดซีที่ทางอู่เอเซียเลือกใช้นะครับก็คือยี่ห้อ Chief อี แซด Liner ระบบการทำงานของเครื่องดึงชัดซีตัวนี้นะครับจะเป็นระบบไฮดรอลิกเคลื่อนย้ายอิสระทั้งหมดห้าเสา สามารถทนแรงดึงได้ถึงสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์เพราะฉะนั้นรถที่เกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเบาจะกลางหรือจะหนักนะครับไร้ปัญหาเราสามารถดึงตัวถังดึงชัดซีออกมาได้อย่างง่ายดาย สำหรับแท่นวางตัวตัวถังชัดซีนะครับ เป็นเหล็กกล้าชนิดพิเศษซึ่งว่ากันว่าเป็นเหล็กชนิดเดียวที่สำหรับใช้ สร้างรถหุ้มเกราะซึ่งประเภทพวกรถถังนะครับ สังเกตนะครับว่าแท่นดึงเนี่ยจะมีความทนทานจะยังเรียบเนียนจะไม่มีการโค้งงอหรือบิดไปตามอายุการใช้งาน ครับและที่อยู่ตรงหน้าของผมนี้คือ Pulling Accessory ในฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นประเภทพวกโซ่พวกตัวจับสำหรับที่จะดึงตัวถังดึงชัดซีนะครับ และถัดมาในมุมนี้นะครับ Pulling Accessory ของเราก็คือตัวไม้สเกลต่างๆนะครับที่เราสำหรับ จับไว้กับตัวรถเพื่อวัดสเปคของรถ ในในด้านมุมกว้างมุมยาวหรือแม้แต่มุมสูงครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่ารถที่ผ่านงานซ่อมทุกคันนั้นจะได้สเปค ตามมาตรฐานโรงงานเดิมทุกๆคัน นอกจากเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยแล้ว เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งสำคัญที่สุดก็คือช่างชำนาญงานที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน และวันนี้ผมจะขอแนะนำนะครับ ก็คือช่างเชิดผู้มีประสบการณ์ด้านการดึงชัดซีดึงตัวถังรถมามานับพันนับหมื่นคัน ครับ สวัสดีครับช่างเชิด
สวัสดีครับ
ครับ ช่างเชิดก็ตอนนี้ทำงานที่อู่เอเชียมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบห้าปีแล้วครับ
ครับสำหรับงานดึงตัวถังงานดึงชัดซีเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อส่วนมากดึงรถพวกรถเก๋งรถกระบะแล้วพวกรถเบนซ์รถ บี เอ็ม รถเก๋งจะดึงง่ายกว่ารถกระบะครับส่วนมากนี้ถ้าดึงตัวถังรถยนต์นี้จะไม่ไม่เจาะตัวถังรถยนต์ครับจะใช้วิธีกระตุกตัวถังรถยนต์ด้วยวิธีการเชื่อมแล้วก็กระตุกออกครับ
ครับและนี่คือประสบการณ์การทำงานคร่าวๆของช่างเชิดเรานะครับ ครับแล้วผมจะพาไปชมการดึงยืดตัวถังเขาดึงกันยังไงนะครับ สาธิตโดยช่างเชิดนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนี้คือการดึงตัวถังแบบดึงดิบนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีการเจาะการเลาะหรือการเป่าไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใช้ระบบการดึงด้วยไฮดรอลิกด้วยเสาที่เคลื่อนย้ายอิสระตามที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะครับ ตอนนี้ตัวถังกำลังยืดออก ทีละนิดละนิดละนิดนะครับ ไม่ว่ารถของท่านจะเสียหายมาในระดับ ระดับไหนเราสามารถดึงให้เข้ารูปเข้าร่างได้อย่างง่ายดาย ครับและทั้งหมดนี้ คือการอธิบายคร่าวๆถึงระบบการทำงานเครื่องดึงตัวถังชัดซีของเราว่าเป็นยังไงมีการทำงานอย่างไงเรามีช่างประสบการณ์สูงที่ทำงานอย่าง อย่างมืออาชีพอย่างไรนี่คือความแตกต่างครับที่อู่เอเชียเราพร้อมให้บริการแก่ลูกค้าทุกท่าน เพื่อความพึงพอใจอย่างสูงสุด ครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากนะครับสำหรับอู่เอเชียเชียงรายเรานั้นยินดีให้บริการทั้งลูกค้ารถเงินสดทั่วไปและลูกค้าประกันดังนี้นะครับมีวิริยะประกันภัยอาคเนย์ประกันภัยไทยศรีประกันภัยธนชาติประกันภัยคุ้มภัยโตเกียวมารีน แอล เอ็ม จี เอเชียประกันภัยและสหมงคลทั้งหมดแปดบริษัทนี้นะครับที่เรายินดีต้อนรับให้บริการ ส่วนประกันอื่นๆนั้นถามว่าซ่อมได้ไหมซ่อมได้ครับเราก็จะมีการเจรจากันเป็นเคส by เคสสำหรับประกันที่นอกเครือที่เรายังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ ครับและขอขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมเราในอู่เอเชียสเตชัน ก็ฝากเข้ามาติดตามผมผลงานของเราได้เรื่อยๆเลยนะครับในอู่เอเชียสเตชันในช่อง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ